ผลการออกเลขวันหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สามสาม สามสาม รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก เก้าสามสาม เก้าสามสาม นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย VIP ได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ในด้วยจ้า ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง และมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า